ช่วง Update@home Sangudom Lighting Center ศูนย์รวมโคมไฟยิ่งใหญ่ครบวงจร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอร์กันอีกแล้วนะคะ กับช่วง Update@home ค่ะ และตอนนี้นะคะแอร์ก็อยู่ที่ Sangudom Lighting Center สาขาอ่อนนุชค่ะ วันนี้นะคะแอร์มีนัดกับสาวสวยตาโตคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาคงรออยู่ข้างในนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่สวยไม่เลิศแอร์ไม่เชิญมาแน่นอนค่ะ ไปพบกับเขากันเลย แอร์ขออนุญาตพาพี่เอ๋นะคะ ไปเลือกดูโคมไฟสำหรับแต่งห้องแบบ same style ดูว่าจะเป็นยังไงดีไหมคะ
เยี่ยมเลย
โอเค ตามมาเลย
นะ
ได้สบายอยู่แล้ว
โอเค พี่คะเก็บบิลที่แอนนะคะพี่
พูดถึงเคยรู้สึกไหมคะบางทีเนี่ยเวลาเรานอนไปแล้วเนี่ยมักจะรู้สึกแบบตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบมันเหมือนนอนไปไม่สุดเลยอ่ะเหมือนแบบ
อืม มันนอนไม่สุด
ใช่มันเหมือนนอนหลับไปไม่ลึกเลยรู้สึกเหมือนได้แต่ปริมาณแต่แบบความสบายหรืออะไรเงี้ยมันแบบ
มันไม่ลึกใช่ไหมเคยเคยเป็นแบบว่าตื่นมาแล้วแบบมันมันไม่สุดเลยอะ
เออ อ่ามันแบบยังงัวเงียไม่สดชื่นเลย
ยังไม่สดชื่นเคยเป็นเหมือนกัน
อันนี้เนี่ยนะคะแอนมีความรู้มาฝากกันอันนี้เนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากเชื้อโรคในขณะที่เราหลับค่ะ
อือฮึ ฮะ
อ่างงละสิ
คืออะไรอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อห้องนอนบางห้องเนี่ยนะคะที่เขามีห้องน้ำในตัวเนี่ยเขามักจะใช้ประตูที่มีบานเกล็ดอยู่เพื่อระบายอากาศในห้องน้ำใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
เนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ควรมีเป็นอันขาด
จริงเหรอทำไมอะ
เพราะว่าเชื้อโรคจากห้องน้ำเนี่ยนะคะสามารถรอดบานเกล็ดออกมาค่ะแล้วเข้ามายังห้องนอนของเราน่ากลัวมากๆเลยนะคะทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะเป็นประตูทึบไปเลยดีกว่าแล้วก็ใช้วิธีเหมือนื
อ ม
ติดพัดลมดูดอากาศแทนหรือว่าอาจจะเปิดหน้าต่างนะคะให้อากาศได้ถ่ายเทสะดวกขึ้น
อืม อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ